ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางฟรีๆนะครับน้องกระทะฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วๆนี้นะครับน้องๆจะมีทางด้านของกิจกรรมคอบบ้านะครับน้องๆกลับมาอีกครั้งนะครับเนาะแล้วก็การกลับมาครั้งนี้นะครับน้องๆก็แจกของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือว่าของใหม่นะครับน้องๆก็มาพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆหรือว่าใครที่แบบว่านะครับเนาะพลาดจากกิจกรรมคอบบ้าเมื่อก่อนนะครับน้องๆจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือจะเป็นครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับแล้วก็แจกของเยอะกว่าเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้จากตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เอล็อกอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือไม่ผิดคลิปแน่นอนนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็คือทำตามกติกานิดนึงนะครับเนาะกติกาก็ทำง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องก็เข้ามาดูคลิปให้จบกดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับวงน้องก็มีสิทธิ์ลุ้นตัวละครเอล็อกแล้วก็ได้บัตร Garena มูลค่า 200 บาทแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันต่อเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าในเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมครอบบ้านะครับเนาะกลับมาอีกครั้งนะครับวงน้องแล้วก็กลับมาแบบเต็มระบบเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมครอบบ้านะครับวงน้องก็คือสิ่งแรกที่จะกลับมานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะที่จะกลับมานะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของคาตานะนะครับเนาะท่าทางนะครับวงน้องไอวอลนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าด้วยนะครับวงน้องแล้วก็สุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้กิจกรรมคอบบ้าหรือว่าใครที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมคอบบ้าเมื่อก่อนนะครับเนาะกลับมาครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือเท่กว่าเดิมนะครับเนาะของเยอะกว่าเดิมนะครับวงน้องแล้วก็แจกเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับวงน้องที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะหน้าตากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องก็คือในส่วนตรงนี้นะครับเนาะจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะที่แบบว่าในนี้นะครับวงน้องก็มีไอวอลนะครับเนาะมี skin มอเตอร์ไซค์นะครับวงน้องแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีชุดมีคาตานะอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าจะกลับมานะครับวงน้องก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดคอบบ้านะครับเนาะจะกลับมานะครับวงน้องที่แบบว่าลดสูงสุดถึง 90% เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ชุดคอบบ้านะครับวงน้องก็คือเป็นชุดนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแยกได้สี่ร่างนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาพร้อมหมัดงูด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเท่มากๆนะครับเนาะก็ถือว่าในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็มีทั้งชุดคอบบ้านะครับเนาะมีทั้งกางเกงมีทั้งหมัดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นหมัดงูแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมคอบบ้านะครับวงน้องก็เริ่มต้นอยู่ที่ 19 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายเติมมีให้เสียเพชรอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมอัพเลเวลหรือว่าปืนอัพเลเวลนะครับวงน้องก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ MP นะครับเนาะที่จะกลับมานะครับวงน้องแล้วก็มาดูทางด้านของของฟรีๆกันบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับของฟรีๆนะครับเนาะจะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องก็คือทุกคนนะครับเนาะจะได้ไปเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับเนาะการเก็บโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็เก็บได้ง่ายๆนะครับเนาะสามารถเก็บได้ทุกคนสามารถเก็บได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมคอบบ้าครั้งนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามายังไงนะครับวงน้องแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาเดือน3นะครับเนาะก็เป็นต้นเดือนเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็การเก็บโทเค็นก็ตามนี้นะครับวงน้องก็คือมีลงไปเล่นบ้างนะครับเนาะสังหารศัตรูให้ได้บ้างนะครับวงน้องแล้วก็เล่นให้ครบนาทีบ้างนะครับเนาะแล้วก็สามารถเก็บโทเค็นมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็มีชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสวยมากนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟรับได้ทุกคนเลยนะครับวงน้องก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็แบบว่าสวยจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลนะครับเนาะก็เป็นไม้เบสบอลตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเก็บโทเค็นมาแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกล่องศพตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็มีบัตรเพชรบัตรปืนด้วยนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับวงน้องก็มีตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็คือมีเหรียญนะครับเนาะอัพเลเวลปืน MP40 ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับวงน้องเราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องกับกิจกรรมคอบบ้ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าจัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือ skin ปืน MP40 ตัวนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้รอกลับมานะครับวงน้องก็คือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเป็น MP40 ตัวนี้นะครับเนาะที่สามารถอัพเลเวลได้นะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็พลาดไปนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะกลับมาครั้งนี้นะครับวงน้องจะไม่มีโอกาสกลับมาอีกนะครับเนาะก็คือนานๆที่จะกลับมานะครับเนาะใครที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะกลับมาครั้งนี้ต้องสุ่มเอาให้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ MP40 ที่สามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะก็คือถ้าออกกล่องสุดท้ายนะครับน้องๆก็ตกอยู่ที่ 1,800 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็สวยมากนะครับน้องๆก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับ MP40 ตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเท่มากๆนะครับน้องๆแล้วก็จะกลับมาพร้อมกิจกรรมครอบบ้าเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็รอได้เลยนะครับเนาะต้นเดือน 3 จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมคอบบ้าก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับน้องๆก็คือสำหรับกิจกรรมคอบบ้าที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีของอีกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมคอบบ้านะครับน้องๆก็คือกลับมาทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรมคอบบ้านะครับน้องๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเนาะว่าจะไม่กลับมานะครับน้องๆก็ตามนี้เลยนะครับเนาะก็มีทั้งชุดนะครับเนาะแอนิเมชันท่าทางนะครับน้องๆแล้วก็ MP คาตานะไอวอลระเบิดนะครับเนาะกลับมาทั้งหมดเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าเกี่ยวกับกิจกรรมคอบบ้าเมื่อก่อนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีก็มีตามนี้นะครับเนาะเป็นการเก็บโทเค็นแลกของฟรีๆนั่นเองครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกกันบ้างนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับน้องๆเรามาอยู่ทางด้านของเซิร์ฟจีนกันบ้างนะครับเนาะวันนี้เขาได้แจกนะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆก็คือสกินลูกซองฟรีๆนะครับเนาะที่เขาแจกมานะครับน้องๆมีกระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะมีสเก็ตบอร์ดมีกล่องสุ่มนะครับน้องๆที่แบบว่าเขาแจกให้ฟรีๆตอนนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟจีนหรือว่าเล่นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็สามารถออกไปรับกันได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟจีนนะครับน้องๆที่แบบว่าไม่ได้อัปเดตเข้ามาในไทยนะครับเนาะแต่พี่รีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าเซิร์ฟนอกเขาแจกยังไงนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกเขาแจกนะครับน้องๆก็คือของในนี้นะครับเนาะเราก็รับได้ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็สามารถออกไปรับได้ในเซิร์ฟนอกหรือว่าเซิร์ฟจีนเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ก็ของฟรีเยอะมากนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไทยเราก็ของฟรีเยอะมากเหมือนกันนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ตัวละครก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะอยากได้สกินปืนก็สามารถรับได้แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็มีแจกเหมือนกันนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้สายฟรีทุกคนนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้ของฟรีๆเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราตอนนี้ก็แจกนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานล่วงหน้านะครับเนาะก็ไปกิจกรรมล่วงหน้านะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมครอบบ้านนะครับน้องๆก็ถือว่าถ้าใครชอบกิจกรรมครอบบ้านนะครับเนาะอยากได้นะครับน้องๆก็คืออดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆแล้วก็อัปเดตเข้ามาครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนะครับเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย